ข่าวด่วนครับทุกคนหนึ่งภาพแต่ล้านความรู้สึกครับ เมื่อวานนี้ครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการโพสต์รูปชูนิ้ว 2 นิ้วนะครับ บอกให้แม่หน่อยสู้ๆนั่นเองครับทุกคนแล้วก็น้องเขียนแคปชั่นเอาไว้แบบว่าหัวเราะนะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนแฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับ แล้วก็เข้าไปชื่นชมครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องบอกว่าเป็น 2 นิ้วที่ทรงพลังแล้วก็น่ารักมากๆนะครับ แล้วพี่หมอนอิงเนี่ยก็ได้มาแชร์ต่อครับทุกคนโดยพี่หมอนอิงเขียนข้อความเอาไว้ว่า หนูไม่ต้องอาย เชื่อพี่เปิดไปเลย ไม่ต้องปิดอีกต่อไป แล้วหนูจะมีความสุขนะทุกคน เมื่อวานนี้ทุกคนไม่รู้เป็นไรเห็นภาพนี้เรารู้สึกแบบน้ำตาไหล รู้สึกความสู้ของน้อง รู้สึกความน่ารักของอุ๋งอิงนะครับ ต้องบอกว่าทุกคนถึงมันจะไม่ได้ปกติเหมือนคนอื่น แต่ใจของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงปกติ และน้องเป็นเลือดนักสู้ตัวจริงครับนะซึ่งพี่หมอนอิงเนี่ยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ เราก็ไม่รู้เนาะว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะอายเหมือนกันครับทุกคนแต่ว่าส่วนตัวพี่อิ่มแล้วเนี่ยก็มองว่าเป็นปกติมากๆ เวลาเจอน้องนะครับ แล้วก็เรามองข้ามตรงนั้นไปครับทุกคนเพราะความเก่งของน้องความสามารถของน้องและ 2 นิ้วนี่แหละ และมือของน้องมือนี้แหละครับทุกคนที่พาน้องดัง พาน้องปังครับ เพราะฉะนั้นแล้วอุ๋งอิงไม่มีทางอายแน่นอนเนาะขอให้น้องเขาเรียกว่าอะไรมั่นใจในตัวเองครับเนาะมั่นใจในตัวเองและตอนนี้น้องมั่นใจในตัวเองแล้วครับ น้องเปิดเผยนะครับมือของตัวเองแบบไม่อายใครนะครับ น้องก็ส่งกำลังใจให้กับแม่หน่อยนะแล้วแม่หน่อยก็ส่งมาแบบนี้ เชื่อว่าหลายคนเห็นภาพนี้แล้วน้ำตาซึมนะต้องบอกว่ามิมข่าวกระแสตั้งชื่อภาพนี้ไว้ว่า 1 ภาพแต่ล้านความรู้สึกจริงๆครับทุกคนเนาะเห็นน้องแบบชู 2 นิ้วให้กับแม่หน่อย ต้องบอกว่าแม่หน่อยเนี่ยก็ตามลูกแบบเขาเรียกว่าอะไรดูแลอุ๋งอิงเนี่ยได้ดีมากๆนะครับและแม่หน่อยเนาะคอยสอนน้องเสมอเราจะได้เห็นว่า บางมุมที่เขาเรียกว่าอะไรอะบางมุมที่เราแบบเห็นบ้างนะครับแม่หน่อยเนี่ยก็จะสอนอุ๋งอิงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับบางทีแบบเผลอๆครับเราจะเห็นว่าแม่ลูกเขาได้มีโอกาสแบบสอนกันนู่นนี่นั่นอยู่นะครับอย่างเวลาอุ๋งอิงเข้าเซเว่นอย่างเงี้ยครับทุกคนยกตัวอย่างน้องกำลังจะซื้อตัวนี้แม่หน่อยก็กินตัวนี้ดีกว่าไหมมันจะได้ไม่มีผลต่อเสียงประมาณนี้นะครับแม่หน่อยคือดูแลน้องดีมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนเนาะทำมาลัยน้ำใจให้กับแฟนคลับ FC อยู่เสมอๆเวลาแฟนคลับ FC เนี่ยนะครับโอนมาลัยน้ำใจไปให้น้องนั่นเองครับทุกคนก็ต้องขอชื่นชม สมแล้วกับเป็นแม่ดีเด่นนะครับแล้วก็รูปเมื่อวานนี้อุ้มเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับอุ้มเห็นแล้วแล้วก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ปกติ แล้วก็มองว่าเป็นอะไรที่น่ารักนะครับมืออุ๋งอิงน่ารัก แล้วในช่วงแรกๆต้องบอกได้ว่าช่วงแรกๆที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์น้องก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะอายอะไรนะครับทุกคนน้องก็ ยกมือมาไหว้เรา ซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติอะไร แต่สิ่งที่เราอึ้งนั่นก็คือพลังใจของน้อง แล้วก็คือความสามารถของน้อง ความเป็นเลือดนักสู้ของน้องมากกว่าทำให้เรามองข้ามสิ่งที่มันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ปกติเหมือนคนอื่นไปนะครับ ต้องบอกว่าขอชื่นชมอุ๋งอิ๋งตรงนี้ทำให้เรามองข้ามอะไรหลาย ๆ อย่าง ในตัวน้องไปได้นะครับ เก่งมากๆ ลูกเก่งเก่งจริง ๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และตอนนี้เนาะบอกตามตรงว่าไม่ว่าใครจะ เขาเรียกว่าอะไรจะพูดอะไรให้น้องหรือว่าจะมาดราม่าน้อง เราพร้อมที่จะรบพร้อมที่จะสู้กับน้องเนาะทุกคนสู้ไปด้วยกันกับน้องเหมือนที่น้องบอกว่าสู้ไปด้วยกันกับหลานนะครับทุกคนซึ่งน้องก็พูดแบบนี้อยู่เสมอ ซึ่งเราเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ รักน้องเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เห็นภาพนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแฟนคลับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์กันเยอะมากๆนะครับ บางคนก็บอกว่าตาฮักเด้อนะครับ รุ่นพี่ในวงการอย่างพี่ป๋อมแปมก็บอกว่าลิงน้อยขี้ดื้อนะครับ พี่นัทสุรศักดิ์ก็บอกว่าตาฮักเนาะนะครับ พี่ชมพู่นะเสดิร์ดแบนก็บอกว่าน่ารักนะครับ แล้วก็หลายคนก็เข้าไปบอกน้องว่าสู้ๆนะลูกสาวรู้ว่าเหนื่อย ลูกสาวเก่งอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้เสมอลูกสาวนะครับ โอ้โหเหล่าบรรดา FC แฟนคลับคือเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะครับ เพื่อที่จะให้กำลังใจน้องนะครับทุกคน นึกถึงวันที่ เราโพสต์งานเข้าไว้นะลูกนะครับ ถึงจะเหนื่อยแต่หนูจะมีวันนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง คนอื่นเขาอยากยืนตรงจุดนี้เหมือนหนู แต่เขาไม่มีโอกาสสู้ๆจ้า โหชอบคอมเมนต์นี้มากเลยนะ คนอื่นเขาอยากอยู่ตรงจุดหนู แต่เขาไม่มีโอกาสสู้ๆนะลูกนะครับ เรารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งอ่ะคิดแบบนี้นะทุกคน คนอื่นไม่มีโอกาสที่จะมายืนตรงนี้ แต่อุ๋งอิ๋งพร้อมที่จะสู้เราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนเนาะแบบโอ้โห เด็กผู้หญิงคนนี้คือ energy สูงมากๆ เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นว่าน้องเนี่ยมีการนอน นะครับนอนหลับ กลางรายการแบบนอนหลับนิดๆนะครับอยู่ข้างๆพ่อโจนะครับทุกคนเมื่อวานนี้น่ารัก แล้วน้องก็คือเป็นเลือดนักสู้ตัวจริงนะครับนะแฟนคลับก็บางคนก็ไปตีเป็น222นะครับทุกคนก็โอ้โห เยอะแฟนคลับเอาไปตีเยอะมากๆนะวันนี้ แล้วก็นี่เลยครับบางคนก็บอกว่าน่ารักที่สุดมองดูอยู่271มั้งน่ารักทั้งคู่กำลังใจให้นะ ทุกคนต้องบอกว่าเป็นนิ้วหมานเนาะนิ้วโชคนิ้วหมานของน้องจริงๆ แล้วน้องก็ไม่ได้รู้สึกว่าน้องอายนะครับ วันนี้น้องก็เปิดเผยหรือว่าน้องก็เปิดเผยเสมออย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสไปสัมภาษณ์น้องเนี่ยอุ๋งอิงก็เปิดเผยนะครับอยู่เสมอเสมอนะทุกคน น้องก็น่ารักมากจริงๆต้องบอกด้วยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะเป็นเลือดนักสู้แล้วก็โหพ่อดาบสองเมื่อวานนี้จีบหนักมากนะครับเพื่ออยากให้อุ๋งอิงเนี่ยไปอยู่ที่วงด้วยนะก็มีการจะลักพาตรงพาตัวกันด้วยแล้วพ่อดาบสอนน่ารักมากแล้วก็เมื่อวานนี้สรุปว่าลักพาตัวไม่สำเร็จนะทุกคนซึ่ง พ่อบดาบสอนเนี่ยไปไม่เป็นจนได้ให้อุ๋งอิงเนี่ยพาไปที่สนามบินแล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินนะครับเมื่อวานนี้ นะ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะทุกคน ทุกคนเมื่อวานนี้อุ๋งอิงอยู่แต่งตัวอยู่ที่ไหนห้องไหนห้อง8ไหมห้องไหนครับ <laughs> หลายคนก็ไปตีกันนะ ต้องบอกว่า นะเห็นภาพเมื่อวานนี้แล้วก็เชื่อว่าหลายคนร้องไห้น้ำตาซึมไปด้วยกันอย่างอุ้มข่าวกระแสเอง เห็นแล้วรู้สึกแบบ ไม่รู้ว่าเอ็นดูนะครับเอ็นดูน้อง รู้สึกว่ามันน่ารักเป็นนิ้วที่น่ารักมากๆเป็นนิ้วโชคนิ้วหมานนะครับทุกคนเนาะซึ่งหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าไม่ต้องอายลูกนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งน้องเรารู้สึกว่าน้องไม่ได้อายเลยนะพี่หมอนอิงก็มาแชร์ต่อนะครับบอกว่าอยากให้หนูมาเปิดเลยนะครับ แล้วหนูจะมีความสุข นะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวตนของน้องนะครับ ทุกคนเนาะ น่ารักมากแม่หน่อยก็ชู2นิ้วให้อุ๋งอิงสู้ๆนะครับเป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักมากๆนะสองคนนี้เขาจะมีการหยอกล้อตลอดแล้วก็แม่หน่อยก็จะมีการให้กำลังใจนะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลานะครับต้องบอกว่ากำลังใจสำคัญที่สุดน้องจะมีวันนี้ได้ก็อยู่ที่กำลังใจจากพ่อๆแม่ๆ FC แล้วก็กำลังใจจากครอบครัวด้วยครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็มีคนปกป้องที่ดีอย่างคุณพี่หมอนอิงนะทุกคนที่คอยติดตามน้องแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นครูที่ดีให้กับน้องนะครับไม่ว่าน้องจะทำอะไรเนาะครูหมอนอิงก็จะอยู่ข้างกายตลอดต้องขอชื่นชมจริงๆพี่หมอนอิงก็บอกว่าเปิดไปเปิดไปเลยนะอีกต่อไปหนูจะมีความสุขนี่ชอบมากๆนะครับ มาพี่อุ้มอิมข่าวกระแสก็คือก็เลยตั้งรูปภาพนี้ก็คือ1รูป1ล้านความรู้สึกโอ้โหคนไปคอมเมนต์แบบ เยอะมากๆนะเมื่อวานนี้นะครับ FC แฟนคลับก็เอ็นดูแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของนิ้วอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับน่ารักมากๆนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสำหรับภาพชู2นิ้วคอมเมนต์มาหน่อยนะครับคนละ1คอมเมนต์แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับจัดรายการวิทยุเกี่ยวกับหมอลำนะครับมวลซื่นขึ้น103นะครับที่ คนลูกทุ่งนะฝากทุกคนติดตามด้วยในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับรักทุกคนนะครับ